สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคนค่ะ ซ้อเขียวยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ บุญมีวาสนาส่งจังค่อยได้มาพบมาปะกันสู่มื้อพี่น้องเอ้ยความโชคดีจงบังเกิดเนาะอยู่กันยาวๆรักษาสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีเด้อค่ะ พี่น้องด้วยความรักและเป็นห่วงจากซ้อเขียวค่ะ พี่น้อง เสนอแนวทางตัวเลขมื้อนี้ก็คือ หวยรัฐบาลไทยน้องพุทโธค่ะ พี่น้อง ปกติน้องพุทโธก็เป็นคนบอกเลขคนถืกดีดีเด้นะคะโดนๆเพิ่นสิเว้าเที่ยนึงดอก แต่กี้แต่ก่อนก็อยู่ได้ย้อนแกนี่ล่ะพี่น้องแต่บ่ทันได้เปิดช่องก็ได้เนาะเลี้ยงแกมานี่ก็ถือว่าเป็นจังบุญจังคุณอยู่พี่น้อง บอกเลขแม่บอกบนบอกล่างก็มีแตกค่ะ ขนาดแค่ฝันเกี่ยวนี่ก็เข้านะคะ ฝันเกี่ยวซื่อๆนี่เลขก็เข้าพี่น้อง อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะสำหรับน้องพุทโธเนาะ เมื่อนั้นมันก็เป็นมื้อวันเข้าพรรษาคือกันพี่น้อง เป็นมื้อวันพระ ซ้อเขียวนี่ อันนั่งกินข้าวกันอยู่หลายๆคนค่ะ พี่น้องตั้งโต๊ะนั่งกินข้าวกับพี่น้องเนาะ บาดนี้เพิ่นละทั้งถามเพิ่น เพิ่นละถามน้องพุทโธค่ะ พี่น้อง ว่าอันน้องพุทโธว่าซั่น เลขออกตัวใดลูกว่าซั่น น้องพุทโธละเว้าขึ้นคำเดียวจวดจัดหางเดียวเลยเนาะพี่น้องห้วย เว้าส่งคือแท้ว่า ซ้อเขียวก็เลยไปอันจดไว้ ห้วยมันคือตัวละเนาะว่าซั่นซ้อเขียวก็เลยไปจดไว้ค่ะ พี่น้องว่าตัวเลขแนวทางอัน ของลูกนี่น้องพุทโธนี่เว้ามาหนักแน่น แล้วก็เป็นวันพระ นะคะ เมื่อนั้น แกบ่เคยเอ่ยชื่อพระองค์นั้นนะคะ องค์ที่เคยแกมาเผา องค์ที่แกเคยมาเผา งาน มื้อเพิ่น เผาศพเนาะพี่น้องมื้อปู่เพิ่นตายเนาะแล้วก็เผาศพปู่น่ะ บาดนี้ มื้อนั้นเพิ่นก็บอกเลขพี่น้องออกหางเดียวเลยเด้42ว่าซั่นก็แตก42แหมมาเข้าพรรษางวดนี้อันน้องพุทโธก็เอ่ยชื่อพระองค์นั้นมาแหมคือจำได้คือรู้จักซั่นดิบ่ได้บอกดิพี่น้อง แกละเอ่ยชื่อปู่ไทยว่าซั่น ปู่ไทยปู่ไทยว่าซั่น มื้อเผาศพเพิ่นน่ะน้องพุทโธก็มาแล้วก็มาบอกเลขเพิ่นน้อยๆจังดิพี่น้อง ตอนนั้นได้จักปี3 ปีบ่คือ2 ปีกว่านี่ล่ะบอกเลขตัวนี้แม่นั่งเล่นอยู่ดีๆแล้วเคลียร์ขึ้นแล้วก็บอกเลขแหม ตามที่จริงนะน้องพุทโธนี่บอกถูกอยู่เรื่อยนะคะเลขแต่ต้องจับจังหวะนะคะ พี่น้อง จับจังหวะที่แกบอกมันจะเป็นบางช่วงอยู่น้ำเสียงจะบ่คือกันนะคะบอกอีหลีกับบอกเล่นก็ต่างกันอยู่ เพราะหยังคือรู้ว่ามันต่างเฮาอยู่นำกันนี่แม่กับลูกอยู่นำกันคลุกคลีกันอยู่นี่รู้เด้พี่น้องว่า ลักษณะของลูกเฮานี่ ยามสิเอาจริงเอาจังมันเป็นจั่งใดนะคะ นั่งกินข้าวกันอยู่ดีๆ จั่งใดค่อยว่ามาถามอัน น้องพุทโธเลขออกตัวใดลูก ว่าซั่น เขาเจ้าถาม น้องพุทโธบอกว่าอัน 09844 ว่าซั่น 09844 เว้าแบบหนักๆ แหมพี่น้อง แน่นๆ นะ คำเว้านะ เอาจริงเอาจังเลย เว้าแล้วจบเลย บ่เว้าอีกพร้อม คำเดียวจอด จำได้ก็ได้ จำบ่ได้ก็บ่เอา บ่ทัน ซ้อเขียวฟ้าวลุกแล่นไปจดไว้เลยนะคะ ซ้อเขียวย้านลืม แกเป็นคนเว้าดี เว้าม่วน เว้าตาฮักอยู่พี่น้อง ยามงี่เง่าก็ธรรมดาของเด็กน้อยเนาะ ซ้อเขียวก็ เพื่อมีอันบุญพาวาสนาส่งต่อกันพี่น้อง ก็เลยอยากเอามาเสนอแนวทางให้พี่น้องลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะ แล้วมันก็ไปเข้ากับเลขวิ่งของซ้อเขียวนำแหม สูตรรังผึ้งแหม กับเลขสูตรสายลับแหมพี่น้อง เข้า 44 แหม อันจับอันแตกวิ่งแหม จับวิ่ง 4 แหม มันมาเข้ากัน แล้วก็แกก็เว้ามาทำนองคือจั่งจะเป็นเลขอีหลีนี่แหมพี่น้อง มันตำตึกในความรู้สึกในๆ แหม ก็เลยเอามาฝากพี่น้องป้องปายฟังเบิ่งเนาะ ฟังกันเบิ่งค่ะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ ซ้อเขียวก็เอาไว้พี่น้องพิจารณา ใส่ดุลพินิจพิจารณา ผัดสิว่ามีเลขดีก็บ่เอามาบอกกันเนาะ ว่าซั่น ห่วย ก็ย้านพี่น้องว่านี่แหละ ก็สิเอามาลงให้เบิ่ง <laughs> นะคะ แล้วก็มื้อยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง ยามมื้อเช้าวันหวยออก ถ้าฟังคลิปเลขอัน เลขธูปซ้อเขียวจะได้มาอีกนะคะ จากพี่สาว เพิ่นส่งมาให้ แตกสู่งวดพี่น้อง งวดที่แล้วก็ส่งมา 216 นะคะ พี่น้องก็ได้นำอยู่ 21 ว่าซั่น แล้วก็มันมาตรงกับเลขสูตรสายลับซ้อเขียวแหม วิ่ง 2 ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะ มาเข้าจับคู่บัดนี้ โอ้ คักอยู่เด้พี่น้อง ลองเอาไปเปรียบเทียบใส่กันเด้อ เลขวิ่ง 4 งวดนี้ก็ได้ เบิ่งเด้อ เพิ่นจุดมางวดนี้เพิ่นจะได้ 4 บ่ มี 4 ติดบ่ ถ้าซ้อเขียวก็อยากให้พี่น้องเบิ่งว่ามันจะมีติด 4 บ่ ถ้ามีติด 4 คืออย่างซ้อเขียวว่าวิ่ง 4 เด่น 4 นี่ โยมเลยเด้อพี่น้อง โยมเลย แล้วก็รอเบิ่งพร้อม มันบ่หลุดแหม อันนี้เว้าให้เป็นแนวทางซื่อๆ ดอกว่า อย่าฟ้าวเชื่อไวหลาย ผัดสิว่า โอ้ คือเว้าคัก คือมั่นใจคักแท้ คือเว้าหลายแท้ ผัดสิว่า อย่าพูดมากหลาย ผัดสิว่าอีกล่ะ พูดเยอะเกิน ผัดสิว่าเด้ ลางคนแฮ่งเว้าคือเนาะ เว้าโพดเว้าโพเนาะ ผัดสิว่าขี้โม้ สิว่าอีกเด้เนาะ อันนี้คือเว้าให้กันฟัง เป็นแนวทางซื่อๆ ดอกนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวกะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้ามันมาวิ่ง 4 เข้าเลขติด 4 นี่คือเว้าให้ฟังซื่อๆ นั่นละ คือซ้อเขียวสิใส่มันตัวนั่นละ พี่น้องบ่ซื้อก็ซ่าง ซ้อเขียวสิทุ่มใส่ตัวนั่นละ เอาหนักๆ เลยนะคะ ซ้อเขียวเด้นี่บ่แม่นพี่น้องนะคะ มักกะจัด ขัดกะผ่าน อยากได้นำกะเอาเนาะ เว้ากันสู่กันฟังซื่อๆ ดอกนะคะ เอา ลองพิจารณาเลขงวดนี้ของอันน้องพุทโธเด้อพี่น้อง อันเตรียมสมุดปากกามาค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ แคปหน้าจอกันให้เรียบร้อยเด้อ แคปให้เป็น แคปบ่เป็นก็ฟังดีๆ พี่น้อง ฟังให้ชัดเจน โดนๆ ที่จะมาเทื่อเลขเด็กน้อยนี่ เลขน้องพุทโธนี่ ตามที่จริงสถิติแล้วก็บอกมาหลายเทื่ออยู่ อย่าว่าเว้าโดนเด้อพี่น้อง เวลามันบ่ทันได้ อยากเว้าเท่านี้เดี๋ยวนี้ คันแข้วแล้วเนาะ ก็เปื่อยๆ มาแต่หัวม่วนแล้วล่ะวะ คันสิเอาก็ได้ แต่ว่าก็นี่ก็ขึ้นโชว์ตัวเลขให้เบิ่งนำ เอา เตรียมสมุดปากกามา อันเลขน้องพุทโธค่ะพี่น้อง 1 สิงหาคม 67 ค่ะ น้องพุทโธบอกว่า 098 44 นะคะ ซ้อเขียวก็เลยตัดเป็น 098 แล้วก็ตัดสองตัว 44 ให้เนาะ ส่วน 98 09 98 จังซี้ หรือว่าสิเป็น 08 0 หยังก็แล้วแต่สิไปตัดเอาเนาะค่ะ แล้วแต่สิพิจารณา หรือสิกลับหัวจาก 9 เป็น 6 ก็แล้วแต่จะพิจารณาเบิ่งนะคะ อาจจะกลายเป็น 6 ก็ได้ ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ เลขไม่ดัง คนไม่รู้เยอะ มันก็มีสิทธิ์แตกได้เหมือนกันนะคะพี่น้อง ลองพิจารณา บ่ได้จำเป็นต้องไปตามหวยดังหวยเด่นนำเพิ่นดอก มาเอาหวยอันน้อยๆ แน่ๆ เขารอขี้แลนี่ก็ได้ดอกพี่น้อง แตกคือกันละ <coughs> เอาทวนให้อีกรอบนะคะ พิจารณาค่ะ รัฐบาลไทยน้องพุทโธนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 นะคะ เลขที่ออกนะคะ 098 นะคะ สองตัวล่าง 44 ว่าซั่น <laughs> นะคะ เอา จบคลิปเพียงแค่นี้ โชคดีมีชัย ขอให้แตกปังๆ ดังใจหมายค่ะ ซ้อเขียวลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ